สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้าอีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้าสองนิ้วมือสี่ขึ้นสู่ๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ และสวัสดีทุกคนนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แมวอากาศ Belgium ค่อนข้างสิหนาวเย็นเข้าสู่ฤดูกาลของเทศกาลไอเกรมิดหรือคือบ้านเฮาเขาเอิ้นว่างานวัดทั่วๆไปนะจ๊ะหน้าหนาวเดือนนี้มา ก็สิมีเริ่มมีเกรมิดหรือเขาเอิ้นว่างานวัดทั่วๆไปงานประจำปีทุกที่นะจ๊ะสิมีการละเล่นได้หลายอย่างนะจ๊ะมีปาลูกดอกมีปาโป่ง มีตกเบ็ดตกปลามี ไอ้บิงโกมีไอ้หยอดตู้หยอดเกมนะจ๊ะพี่น้องหลายๆอย่างนะจ๊ะมีนั่ง ไอ้ชิงช้าสวรรค์มีคือบ้านเฮาแหละจ้ะพี่น้องจ๋ามีของละเล่นเยอะแยะนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะสิอันนี้ก็คือเป็นเมนูหนึ่งนะจ๊ะที่ต้องมีในงานนั่น ไอ้ ที่มีงานจังซี่เนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า บางเทื่อแมวก็สิเว้าบ่ถูกปานใดเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็น ทุกที่ที่มีงานนั่นเกรมิดนี่หรืองานวัดบ้านคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องก็ต้องมีขนมแบบนี้บ้านเฮาก็สิมีลูกชิ้น ก็สิมีขนมมัน ถังแตกหรือขนมมัน หลายๆอย่างนะจ๊ะนำงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็สินี่เลยพี่น้องจ๋า ก็สิเป็นแป้งทอดผสมยีสต์น้ำตาลหรือหยังประมาณนี้แล้วก็สิมีไอซิ่งโรยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่เฮาสิกินคันสิทอดมาแล้วก็ร้อนๆเนาะจ๊ะอันนี้ก็สิพักหนึงแล้วเนาะจ๊ะก็สิมีไอซิ่งเนาะจ๊ะโรยๆจังซี่พี่น้องจ๋าโรยชุบๆๆๆๆจังซี่ ขาวอกโลกเฮ็ดคือหิมะเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าสมกับอันช่วงฤดูกาลเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าบางเทื่อก็สิมีหิมะ ในช่วงฤดูนั้นเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายย้ายห้างนะจ๊ะพี่น้องปองปายมากินนำกันนะจ๊ะพี่น้องเป็น ถ้าสิเอิ้นว่าขนมตามฤดูกาลก็อาจจะแม่นเนาะจ๊ะเพราะว่าฤดูอื่นก็บ่มีเพิ่นเพิ่นบ่มีขายเนาะจ๊ะพี่น้องถ้า เกรมิดมา Smouteboll นี่ก็มาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เขาเอิ้นว่า Smouteboll สินิยมกินกันอยู่ ประเทศ Belgium ฮอลแลนด์เนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าสินิยมกินกันอันนี้เป็นขนมหวานชนิดหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือเนาะจ๊ะ มันสิแป้งกรอบๆจ้ะพี่น้องจ๋าข้างในก็สิเป็นจังซี่เป็นแป้งเหนียวๆนุ่มๆเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ ก็สิเป็นแป้งทอดกรอบเนาะจ๊ะเป็นแป้งข้างในสิเหนียวนุ่มเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ซิมกันเลยจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆข้างบนนั่นนะจ๊ะพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้าแซ่บนำกันจ้ะพี่น้องจ้า อืม แซ่บพี่น้องอืม จิ้มกับน้ำตาล ผู้บ่มักหวานกะ ใส่หน่อยลงนะพี่น้อง มีลูกน้องมากินนำมาจ้าพี่น้องจ้าชิ้นใหญ่ๆโตๆ โอ้แซ่บๆเลย มีผู้ช่วยมากินนำพี่น้อง นั่งกินแล้วเด้ <laughs> บ่แม่นว่าบ่ให้ลูกกินนะพี่น้อง ซื้อมาบักหลาย นั่งกินข้างล่างมานี่ นั่งขึ้นมาเล่นนำแม่อีกแล้วเห็นก็อดบ่ได้ แซ่บๆอร่อยไหมคะ นั่งมัก รอบก่อนเฮ็ดคลิปใส่อันในอันเพจนะจ๊ะนั่งเฮ็ดกินนั่งก็กินเบิดผู้เดียวสี่ห้าก้อน แม่งสู้บ่ไหว อืมคือเพื่อค่ะอร่อย อืมแล้วก็ อืมแซ่บๆมาชวนกัน อืม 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 ระวังหกอืม พอแล้ว จะหวานเกิน รัวๆเลยพี่น้อง ไอสิ่งสีลายจักหน่อย กรอบๆจังสิมองขอบๆมันดำกรอบ กินร้อนๆนั่นคือแซ่บพี่น้องอืม
อันนี้แบบเย็นๆ
มาซื้อมา มันค่อยเริ่มจะเย็นแล้วเริ่มอุ่นแล้ว อืมดูดหนุ่ม <laughs> เอาข้างกันข้างกัน อืม ฟินจ้ะฟิน อืม แป้งเด้งๆค่ะพี่น้อง แป้งเด้งๆกรอบๆนิ่มๆ อืม อืมใช่ไหม นั่งยกโปให้ จักชิ้นก่อน เนาะ โอ้พี่น้องจ้า กรอบๆข้างในเหนียวๆนุ่มๆจ้ะพี่น้องจ้า จานเต็ม
เราใหญ่กว่ามุมี
อืม
แต่มันไม่ใหญ่กว่า
อืม โอเคนะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำแน่นะจ๊ะพี่น้องจ้ากดกระดิ่งติ๊งติ๊งบนหัวนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ Smouteboll เมนูประจำเทศกาลประจำ ฤดูกาลนะจ๊ะพี่น้องจ้าเป็นเมนูอันงานวัดบ้านเฮาล่ะถ้าแม่นเอิ้นก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ ทั้งพอกันไหมในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย